วันนี้มีความทุกข์เรื่องลูกสาว ยิ่งนักจึงคิดหาหนทางสู่ ทุกๆทางช่วยลูกสาวให้รอดพ้นจากทุกภัย เรื่องมีอยู่ว่ามีลูก ตัวคนถามเนี่ยมีกัน3คน แม่ลูกและเลิกกับสามีไป10 กว่าปีเพราะเขาไปมีกิ๊ก ลูกต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูก2คน หญิงและก็ชาย ตั้งใจจะเป็น ทั้งพ่อและแม่ให้ได้ดีกว่าที่พ่อเขาอยู่ ปัจจุบันอายุลูกสาวอายุ35ลูกชายอายุ31ทั้งสองคนจบการศึกษาระดับปริญญาโทมีหน้าที่การงานดี มั่นคงรายได้ดีที่สำคัญลูกทั้งสองเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายมาตลอด รักและสงสารแม่อยู่มาวันหนึ่งลูกสาวพาผู้ชายมาบ้านให้แม่รู้จัก ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจใครมาวันนี้ก้าวแรกที่ผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามามีทั้งกลิ่นบุหรี่และกลิ่นน้ำหอมฟุ้งผสมกันจนเวียนหัวตัวลูกก็สัมภาษณ์เขาเขาไม่มีคุณสมบัติคู่ควรกับลูกสาวเลยทั้งกินเหล้าทุกวันและสูบบุหรี่เคยมีครอบครัวมาแล้วเลิกกันไป บอกไม่มีลูกทางฐานะทางบ้านการศึกษาหน้าที่การงานก็ด้อยกว่าลูกสาวมากและอายุ44แล้วแต่แก่กว่าลูกสาว8ปีเป็นคนพูดเก่งช่ำชองไม่มีสัมมาคารวะไม่มีมารยาท สร้างภาพเก่งมีอารมณ์รุนแรงเป็นผู้ชายประเภทอินดี้ ข้อมูลบางส่วนนี้ลูกจ้างนักสืบไปสืบดูที่บ้านเขาและยังรู้ถึงอุปนิสัยและ จากการที่ลูกได้สัมผัส พูดคุยกับคนติด สุขรักสบายครั้งแรกที่เห็นเขา ลูกรู้ทันทีว่ามันคือ call center ไม่ใช่คนที่ลูกสาวจะพึ่งพาได้เลยในอนาคตและเขาก็เพิ่งรู้จักกันได้แค่3 เดือนเอง แต่ดูลูกสาวลูก ลุ่มหลงรักเขามากๆลูกไม่โอกาสไม่ลูกไม่โอเคเลยวันรุ่งขึ้นลูกก็นำ ดวงเขาวันเกิดวันเดือนไม่เกิดเขา2คน ไปให้สินแสจีนและหมอดูคนไทยที่รู้จักกันดู เขาก็ดูตรงกันว่าไปไม่รอดแน่คู่นี้ไม่ควร ให้แต่งกันเด็ดขาดลูกจึงไปเล่าให้ลูกสาวฟัง ญาติพี่น้องทุกคนก็ไม่มีใครเห็นด้วย สินแสยังบอกถ้าแต่งกับคนนี้ไปต่อไปจะนำความเดือดร้อน เหนื่อยยากมาให้ลูกสาวตอนแรกลูกสาวก็เชื่อแม่ดีพอวันรุ่งขึ้นเจอผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่ยอมเลิกกับลูกสาวเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมมาตัดสินเขา ก็บอกไปว่า ก็คุณสมบัติ ไม่ผ่านเลย แล้วข้อวันรุ่งขึ้นลูกสาวก็มาบอกจะ ยังไม่เลิกจะขอทดสอบ คบ กันดูนิสัยกันไปก่อน ผู้ชายคนนี้ก็ไม่เลิกลาบ้านอยู่ธัญบุรีรังสิตมารับส่งลูกสาวไปทำงานทุกวัน เพราะทำงานที่เดียวกันลูกสาวยังบอกว่ามาม่าห้ามเขาไม่ได้หรอกเขาโตแล้ว ตัวลูกก็จะยอมผ่อนปลนเพราะไม่อยากให้เขาเตลิดไปลูกสาวเปลี่ยนไปมีนิสัยก้าวร้าวกับแม่พูดจาทิ่มแทงทำให้แม่ร้องไห้ เสียใจร้องไห้หลายครั้งแม่และญาติทุกคนเตือนเขาเขาไม่เชื่อฟังและก็ยังเห็นคนที่คิดต่าง ไม่เห็นด้วยกับเขาเป็นศัตรูผู้ชายคนนั้น มันจับจุดลูกสาวถูกว่าชอบคนพูดหวานเอาใจดู ดูแล้วเขาเร่งมากเหมือนต้องการ ปิดเกมเร็วเพื่อต้องการตัวลูกสาวของมาก ลูกสาวของลูกมาก ลูกเป็นห่วงลูกสาวมากค่ะอยากให้กลับมีสติ สุดท้ายโดยย่อขอเรียนถามบุญมาจากการเจริญกรรมฐาน7 วันนี้จะสามารถช่วยบุตรสาว ของลูกให้กลับมามีสติเชื่อฟังคำเตือน ญาติพี่น้องช่วย นี่คุณแม่ มีลูกสาวกำลังโตกำลังไปได้ดีหน้าที่การงาน ผู้หญิงจะผ่านด่านตัวนี้ครับ ผ่านด่านที่ยังไม่เคยมีแฟน ดังนั้นผู้ชายนี่เข้ามานะครับ ถ้าคุณเป็นแม่เนี่ยขอแนะนำเลย คุณพูดแล้วคุณจบแล้วคุณแสดงความรู้สึกจบแล้วลูกสาวเขา อันนั้นน่ะคุณต้องให้เขาลูกสาวเรียนเรื่อง ความหลง ผู้หญิงทุกคนต้องผ่านความหลงมาก่อน ถึงจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้จะช้าจะนานจะกี่ปีแม่อย่าทิ้งแม่อย่าพูดคำที่ แม่กำลังใจพูด3 คำครับ ลูกสาวโตแล้วทำงานแล้วคุณพูด3 คำคุณเรื่องนี้คุณไม่พูดเพราะพูดคุณพูดไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ว่าหนึ่งก็คือรักษาจิตคุณ เพื่อจะคอย คุณปกป้องแล้วคุณทำหน้าที่แล้ว แล้วเขาขอที่จะ คือมันสะดุดใจนะอันเนี้ยมันดึงดูดครับ ผมบอกโยมผู้หญิงเนี่ย มันเป็นตรงนี้แหละครับ คือเราดูเนี่ย การดูของเราเนี่ย มันยังไม่มีดูแบบไม่มีประสบการณ์ดังนั้นผู้ชายเขาเห็นเนี่ยทำงานดีอะไรดีฐานะดีอะไรดี เขาก็แอบคบกันนะครับพูดง่ายๆเพราะตอนนี้เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะลองดูคือแล้วก็เริ่มเปลี่ยนนิสัยก้าวร้าวผู้ชายก็เริ่มแล้ว เริ่มใส่หัวแล้ว นะครับใส่หัวไอ้นู่นไอ้นี่เพราะเขาไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยคำเนี้ย คุณก็ไม่รู้จะ ว่ายังไงเพราะ มันเป็นแค่ความรู้สึก ความผิดจริงยังไม่เกิด นะครับ นั่นได้ปลอบใจคุณแม่เลยคุณแม่ไปพูด3 คำเลย เป็นไงบ้างกินข้าวยังมีตังค์ใช่ไหม ครอบจักรวาลครับคุณสอนทั้งลูกชายลูกสาว เล่าให้เรื่องฟังเรื่องหนึ่งครับ อาตมาอยู่ขอนแก่น นะครับประมาณ 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นเนี่ยมีรถ เบนซ์เลยนะครับขับมา แม่ พ่อกับแม่ลูกสาว ขับมาจอดเลยบอกขอปรึกษาหน่อยเครียด ภรรยานอนไม่หลับ มาหลายวันแล้ว ลูกสาวเนี่ย ลูกสาวกำลังเรียนจบ จะจบเทอมสุดท้ายจะจบ ธรรมศาสตร์ แต่ไปชอบกับรุ่นพี่ที่จบแล้ว กำลังรับปริญญา ไม่ยอมเรียนครับ โยมผู้ชายเขาเรียนจบรับปริญญาเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัด ไม่เรียนครับ drop ตามเข้าไปอยู่กับผู้ชาย นะครับตามไปอยู่กับผู้ชายแม่ก็เครียด นะครับ แม่ไม่รู้จะทำยังไงจะจบอยู่แล้วจะเรียนจบอยู่แล้ว บอกอีกนิดลูกให้เรียนจบก่อนไม่ได้หรือไม่เอาว่าเป็น ความหลงไง กลัวผู้ชายจะไม่มีใหม่จะปีนั่นปีนี่ห่างกันไม่ได้ติดเป็นแตงเม นี่คือไม่มีประสบการณ์ในเรื่องการมีแฟน โยมผู้หญิงทุกคนต้องผ่านจุดนี้ครับ นะครับพ่อแม่ก็ไม่เชื่อไม่เชื่อทั้งนั้นแหละครับ ไม่ใช่คุณคนเดียวที่บ้านคุณคนเดียวนะเกือบทุกบ้าน นะครับ ลูกผู้หญิงเกือบทุกบ้านนะครับ เขามั่นใจว่าคนนี้ดีเขาดูละเอียดรอบคอบแล้วเขาเชื่อในใจของเขาเองว่าดี เพราะผู้ชายเนี่ยก็ คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองครับ นะครับถ้าคารมดีด้วยรูปหล่อด้วยยิ่งยกใจให้เร็ว ไม่จบนะครับมาปรึกษาบอกมาอาตมาก็บอก3 คำเนี่ย โยมคุยกับลูก3 คำพอแม่โทรไปนั่นทีไรแม่ก็จะบ่นแม่เครียดแล้วไงเขาเครียดแล้วก็จะบ่น พอบ่นลูกสาวกดดับเลยไม่รับโทรศัพท์เลย ยิ่งเครียดหนักเข้าไปแล้วไปอยู่ต่างจังหวัดไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่รู้เลย แล้วก็เป็นพ่อก็ฟังไว้ด้วยนะครับมีวิธีนะเผื่อมีลูกสาวนะ พ่อจะใจเย็นกว่าแล้วก็จะดัก อะไรได้เยอะ แต่ส่วนใหญ่สมัยนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่มีโยมผู้ชายคอยช่วย ก็เหนื่อยหน่อย ปรากฏว่าอาตมาบอก3 คำ ลองทดสอบมาลูกลองโทรมานี่อยากพูดอยากถามว่าเป็นยังไงมั่งอะไรมั่งถาม3 คำพอแล้วก็รักษาสุขภาพนะ ไม่พูดเรื่องเรียนไม่พูดเรื่องผู้ชายเลย ลูกสาวก็เริ่มเอ๊ะแม่ไปก็เริ่ม ผ่อนคลายขึ้น